By ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ราศีกันนะคะ เรื่องการเงินและการงานระวังการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชานะคะ เวลามีปัญหากับผู้บังคับบัญชาเนี่ยงานอันใดก็ตามที่คุณไม่ได้เป็นผู้กระทำก็ดี คุณจะได้รับผลของการกระทำนั้น สมมติงานอันนี้ผิดพลาด ปุ๊บปั๊บรับโชคคุณจะเป็นคนที่ได้รับผลของการผิดพลาดนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ดี ก็จะมีปัญหาในการปกครองบริวารด้วยเช่นกันนะคะแม้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นใดๆก็ตาม ก็ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ท่านใดที่ที่อยากจะให้การงานดีขึ้น แนะนำให้ขอพรกับพระอินทร์ขอให้การงานบริวาร ขอให้ท่านมาช่วยขจัดปัดเป่าให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะโชคลาภค่ะ ให้คุณโฟกัสได้เลยว่าจะได้รับจากความรู้ความสามารถจากงานที่คุณทำมากกว่าที่จะได้จากลาภลอยนะคะ หากท่านใดเนี่ยรู้สึกอยากที่จะแบบเอออยากจะลองเสี่ยงเลขยานพาหนะจะมีเกิดเหตุอุบัติเหตุทั้งทางบกและทางความรักค่ะ ท่านใดที่พบคู่คู่รักที่ดีอยู่แล้ว คู่แท้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีความสุขกายสบายใจดีในการคบหากัน หรือท่านใดที่เริ่มต้นคบหาดูใจ แล้วก็พบแล้วว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่ศึกษาดูใจกันได้ยาวๆ บางอย่างเราอย่าขี้หึงขี้หวง หรือไปจู้จี้จุกจิก ให้เขาได้มีชีวิตที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆอะนะคะ เราก็มีตัวตนของเรา เขาก็มีตัวตน แล้วก็มาแชร์ระหว่างการ อันนั้นมันจะทำให้คุณได้พบกันได้ยาวๆกับสุขภาพค่ะมองในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ไม่ให้โมโหโกรธหรือกระทำความรุนแรงกับคนในครอบครัวนะคะ คู่ครองคนรักลูกก็ดีเนี่ย ต้องยับยั้งชั่งใจอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น คุณโกรธโมโห มันก็จะมีความเครียดความดันขึ้นนะชอบในเรื่องของการเงินอยากให้เงินเข้ามาดีๆ อย่าโกรธนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเงินจะไม่เข้าเงินไม่ชอบอยู่กับคนอารมณ์ไม่ดีนะคะฝากไว้ฝากติดตามเพิ่มไว้ในรายการโปรดมอบหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปดีๆออกมาค่ะ